สวัสดีครับเบบีวันขอบคุณพระเจ้านี้นะครับ ผมอยากขอบคุณคนดูทุกคนที่ติดตามผมและเมนูจากทาง gourmet market thailand dot com วันนี้ทำทั้งคาวและหวานเลยครับ เพราะว่าลูกชายผม request มา ผมก็ต้องทำตามที่เขาบอกสิครับ ตรงไปที่ gourmet market thailand dot com เลยครับ คลิกเดียวจบ สดครบทุกมุมโลก เทศกาล Thanksgiving เนี่ยเป็นเทศกาลที่พิเศษ ทางเว็บไซต์มีของให้เลือกเยอะมากเลยครับ ผมเนี่ยหายคิดถึงตอนอยู่ต่างประเทศเลยช็อปได้บัตร เอส ซี บี เอ็ม นะครับ คุ้มสุดๆ มีโปรซ้อนโปร แถมช็อปครบ พันห้าร้อย บาท รับส่วนลดเพิ่มไปเลย เก้าสิบ บาท หรือเทียบเท่า หกเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกรอกโค้ดให้ยุ่งยากครับและได้สะสม M Point ด้วยนะครับผม ผมใส่เลมอนเกลือ พริกไทยดำกระเทียม อันนี้คือตัว brine ไว้แช่ไก่ครับ เราจะหมักไก่ด้วยน้ำเกลือประมาณ สอง ชั่วโมง ข้ามคืนก็ยังได้นะครับ แต่อาจจะต้องปรับปริมาณเกลือ ผมก็จะใช้เนยอุณหภูมิห้องเกลือพริกไทย ก็เตรียมพวกมันฝรั่งแครอทผักที่ทุกคนนะครับอยากจะเอาไก่ไปวางในถาดอบของเราครับ แล้วผมก็จะใส่มัสตาร์ดไปด้วยนะครับ Djon mustard อันนี้ผมว่าสำคัญมากเลย แล้วก็ออริกาโน่ผง แล้วก็ปาปริก้าครับ หลังจากที่แช่น้ำเกลือไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ก็จะนำเนยเกลือ mustard paste เนี่ยนะครับทาทั้งตัวไก่รวมถึงทุกซอกทุกมุม all the nooks and cranny เลยนะครับผม แล้วก็เอาไปวางบนถาดอบของเราครับ ทางฝรั่งเนี่ยเขาจะใช้เลมอนนะครับ ก็สมุนไพรต่างๆ ผมใช้พาสเล่นะครับ ยัดเข้าไปเพื่อดับกลิ่นคาวครับผม แล้วก็นำไปอบเลยครับ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ second rack นะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆนะครับ แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะครับ ถ้ากลัวไหม้นะครับ ใช้ฟอยล์ปิดก่อนได้แล้วก็ครึ่งหลังเปิดฟอยล์ครับผม นี่พาลูกชายมาตรวจงานนะครับ ลูกชายบอกน่ากินมาก จะบอกว่ามัสตาร์ดเกลือแล้วก็เนยแท้ๆเนี่ยนะครับ โอ้โห ที่สุดของที่สุดแล้วไก่มันจะนุ่มมากเลยครับ แล้วก็มันฝรั่งมันก็จะซึมซับรสชาติทุกอย่างนะครับผม จากนั้นเราไปทำของหวานกันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมาทำ Apple Crumble นะครับ เริ่มต้นด้วยเอา Apple เขียวนำไปหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ ไปผัดกับน้ำตาลทรายแดงแล้วก็เนยครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ cinnamon หรือผงอบเชยนะครับผม เครื่องเทศเนยนม ไก่ สมุนไพรผักทุกอย่างนะครับ สามารถซื้อได้ที่ gourmet market thailand dot com และเขายังมีอาหาร ready to eat ด้วยนะครับ ใช้เนยเย็นเกลือแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลนะครับทำตัว crumble เอาแอปเปิลที่เราผัดไว้แล้วนะครับ ไปใส่ในกระทะเหล็กหล่อเพื่อเตรียมอบนะครับ แล้วผมก็แอบ top ด้วยข้าวโอ๊ตนะครับ บนตัว crumble สักเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ texture นะครับ แล้วก็นำไปอบเลยครับ ด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า นาที อยากจะบอกว่ามันหอมเนยมาก ๆ เลยครับ เป็นกลิ่นบรรยากาศ Holiday สุด ๆ เลย เอาเป็นว่าอย่าลืมไปช็อปทุกอย่างนะครับ ได้ที่ gourmet market thailand dot com ช็อปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผม และใครไม่มีบัตร เอส ซี บี เอ็ม ต้องมีแล้วนะครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าสุด ๆ เลย เป็นว่า enjoy ครับ